ผู้ที่มิได้ต่อสู้เราก็อยู่ฝ่ายเรา
โอเค นะผู้ที่ไม่ได้ต่อสู้เราก็อยู่ฝ่ายเรา วันนี้อาคมยกมาถาม นะก็เลยถือโอกาสสื่อสาร นะเพราะเรามีเวลาที่จะพูดให้ให้ละเอียดขึ้นนะ ก็มันหมายความว่าอะไรเรามาทำความเข้าใจกัน เริ่มอ่านข้อสามสิบแปด
ยอห์นจึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า พวกข้าพระองค์ได้เห็นคนหนึ่งขับผีออกโดยพระนามของพระองค์ และพวกข้าพระองค์ได้ห้ามเขา เพราะเขามิได้ตามเรามา พระเยซู
หยุด เอาแค่นี้ก่อน เรามาดูข้อเดียวเนี่ยได้พูดอะไรบ้าง ประเด็นสำคัญสำคัญ เพราะต่อไปเวลาคุณอ่านพระคัมภีร์ถ้าคุณมีเวลาอ่านแบบพินิจพิจารณานะก็ควรจะแบบนี้อย่าไปอย่าไปตะลุยอ่านมันการที่เราตะลุยอ่านเนี่ยนะหมายถึงครั้งแรก ครั้งแรกที่ยังไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เนี่ยตั้งใจจะอ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มเนี่ยอ่านตะลุยเลย เพื่อจะเอาสโคปพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์พูดเรื่องอะไร พอหลังจากนั้นแล้วต่อไปคุณต้องอ่านด้วยพินิจพิจารณา นะทีละข้อทีละข้อแล้วดูแกะเลยว่าข้อนี้พูดถึงอะไรอะไรเป็นประเด็นสำคัญ เราถึงจะเข้าใจหัวข้อที่พระคัมภีร์สื่อสาร จึงจะเข้าใจได้ว่าผู้ที่มิได้ต่อสู้เราก็อยู่ฝ่ายเรา ใช่ไหมพระองค์กำลังพูดถึงว่า เอ่อ พวกของพระเยซูนั่นเอง ขีดเส้นอยู่ฝ่ายเรา เห็นไหม อยู่ฝ่ายเราก็คืออยู่ฝ่ายพระเยซู หรือพูดง่ายๆพระองค์กำลังพูดถึงคริสเตียนนั่นเอง อยู่ฝ่ายพระองค์ก็คือเป็นคริสเตียนอยู่ฝ่ายพระองค์ก็คือพวกเดียวกับพระองค์ นะ เป็นคริสเตียนด้วยกันกับพระองค์ โอเคนะ ดูข้อสามสิบแปด ยอห์นจึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ขีดเส้นพระอาจารย์ตรงนี้มีลึกขึ้นมาพระอาจารย์ แสดงว่ายอห์นเนี่ยเป็นลูกศิษย์พระเยซูพระอาจารย์ในที่นี้ลงลึกๆเลยนะให้เราเข้าใจตรงนี้นะกำลังว่ายอห์นเป็นลูกศิษย์ที่เรียนกับพระเยซู ใช่ไหมเริ่มมีคำว่าลูกศิษย์พระเยซูเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะ เห็นไหมถ้าเรารู้คำว่าพระอาจารย์ทำไมในที่นี้ใช้ว่าพระอาจารย์เจ้าข้าไม่ใช่คำว่าพระองค์เจ้าข้า แสดงว่าพระคัมภีร์เราจะสื่อสารว่ากำลังบอกว่ายอห์นนี่เรียนพระคัมภีร์กับพระเยซู พระเยซูเป็นอาจารย์ของยอห์น โอเคนะ พวกข้าพระองค์ได้เห็นคนหนึ่งขับผีออก พวกข้าพระองค์หมายถึงพวกเดียวกับยอห์น ในที่นี้เรารู้กันเลยคือสาวกสิบสองคนนั่นเอง แสดงว่าพวกข้าพระองค์เป็นลูกศิษย์พระเยซู แต่และก็เป็นคริสเตียนแต่เป็นลูกศิษย์พระเยซูพวกข้าพระองค์เห็นคนหนึ่งขับผีออกโดยพระนามของพระเยซูก็เราว่าข้าพระองค์เห็นคริสเตียนอีกคนหนึ่ง เห็นไหม มาถึงตรงนี้ก็เราบอกมีมีคริสเตียนสองประเภทแล้วเห็นยัง นะแต่ไม่ได้บอกว่า เขาเรียนกับพระเยซูละไว้ก่อนละไว้ก่อนข้าจะเรียนไม่เรียนไม่รู้แสดงว่าพระคัมภีร์ได้สื่อสารว่ามีคริสเตียนที่เรียนกับพระเยซูหรือเป็นสาวกพระองค์หรือหรือเป็นลูกศิษย์พระเยซูและมีคริสเตียนอีกพวกหนึ่งนะไม่ได้บอกว่าเรียนไม่เรียนแต่บอกว่ามีฤทธิ์เดช ขับผีออกโดยพระนามพระองค์หมายถึงว่าเป็นพวกเดียวกับพระองค์ อยู่ฝ่ายพระองค์เหมือนกันเพราะผีเป็นฝ่ายตรงข้ามกับพระเยซูเขาอยู่ตรงข้ามกับผี เขาไม่ได้เป็นฝ่ายผีแต่ก็เป็นฝ่ายพระเยซูสรุปแล้วเขาเป็นคริสเตียน
อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่
และพวกข้าพระองค์ได้ห้ามเขาแน่ ไอ้พวกเรียนพระเยซูไปห้ามเขา เพราะเขาไม่ได้ตามเรามา แปลว่าอะไร
แบ่งพรรคแบ่งพวกเขาไม่ได้เห็นด้วย
ไม่
แล้วไม่
ตาเขาไม่ได้เห็นด้วยตา
เพราะเขาไม่ได้ตามเรามาเพราะเราเพราะพวกเราตามพระเยซูเพราะเราเรียนพระเยซูเพราะเขาไม่ได้ตามเรามาแสดงว่าเขาไม่ได้เรียนกับพระเยซู
ไม่ได้ เออ อืม
แสดงว่ามีคริสเตียนสองประเภทคริสเตียนประเภทหนึ่งเรียนกับพระเยซู พระเยซูเป็นอาจารย์คริสเตียนอีกประเภทหนึ่งพระเยซูไม่ได้เป็นอาจารย์ หรือไม่ได้เรียนกับพระเยซู แต่ไม่ต่างกันใช่ไหม เขามีฤทธิ์เดชเขามีอำนาจเขามีสิทธิอำนาจที่เขาเป็นชนชาติของพระเจ้าเป็นชนชาติของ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 คริสเตียนไอ้ของของของพระเยซูใช่ไหมเขาจึงมีสิทธิอันนี้
อำนาจอืม
ใช่ไหม
อืม
เหมือนกับไปสวรรค์เหมือนกัน
แต่ไม่ได้แปลว่าพวกยอนไม่มี เห็นไหม แต่ยอนเห็นเฮ้ยอย่าทำ พูดง่ายๆเราไปบอกเขาได้ยอนบอกว่าเฮ้ยขอโทษอย่าไปประกาศแบบนั้นเลย
อืม
ใช่ไหม เขาขับผีออกแล้วเขาไปประกาศก็ได้ประกาศข่าวประเสริฐก็ได้เพราะเขาถูกผีครอบงำอยู่ ใช่ป่ะ
อืม
ยอนบอกอย่าไปประกาศอย่างนั้น โอเคไหม ว่าประกาศแล้วเฮ้ยเป็นคริสเตียนแล้วดีจะรวย เดี๋ยวจะมีฤทธิ์เดชหรือจะอะไรเดี๋ยวจะพรมาเต็มเลยอะไรเลยอะไร
อืม
อืม
โอเคไหมโอเคไหมดีแล้วลงลึกๆนะ
อ๋อ
ลงลึกๆลงไปเลยนะเห็นไหม ไปฟ้องพระเยซู พระเยซูตอบว่าไงข้อสามเก้า
พระเยซูทรงตรัสว่าอย่าห้ามเขาเลยเพราะ
หยุด พระเยซูบอกอย่าไปห้ามเขา การที่เขาจะไปขับผีหรือเขาจะไปประกาศข่าวประเสริฐอ่ะ เราอย่าไปแปลตรงๆว่าเขาไปขับผีนะ เพราะว่าข่าวประเสริฐเป็นการไล่ผีนะ โอเคไหมผีตัวฉกาจเลยแหละโอเคนะ อย่าไปห้ามเขา นะ เพราะว่าไม่มีผู้ใดจะทำมหากิจในนามของเรา เพราะว่าไม่มีคนไหนหรอกที่จะไป ทำงานให้พระเจ้า ทำงานให้พระองค์อ่ะ แล้วอีกประเดี๋ยวหนึ่งกลับพูดประนามเรา นะ แล้วเปลี่ยนใหม่ แปลว่าอะไรเขาเป็นคริสเตียนเป็นคริสเตียนตลอดแหละไม่มีสิทธิ์จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้ว ใช่ไหมแต่เพียงแตกต่างกันดูว่ามีคริสเตียนสองประเภทประเภทหนึ่งเขาเรียนกับพระเยซูอีกประเภทหนึ่งไม่เรียนกับพระเยซู ในที่นี้ละไว้เลยว่ามีคริสเตียนที่เดินตามพระเยซูกับไม่ได้เดินตามพระเยซูเพราะเขาไม่ได้ตามเรามา
ตามมาก็เป็น
ใช่ไหม
ตามมาก็เป็นสาว
เพราะเราตามพระเยซูก็คือเราเรียนกับพระองค์เราเดินตามพระเยซูแต่คริสเตียนพวกหนึ่งไม่ได้เรียนกับพระองค์จึงไม่ได้เดินตามพระเยซู แสดงว่าพระเยซูยืนยันว่ามีคริสเตียนสองประเภทพวกที่เดินตามพระเยซูกับไม่เดินตามพระเยซูและพระองค์บอกว่าไม่ต้องไปตำหนิเขา โอเคไหมไม่ไปตำหนิเขาเขาจะประกาศพระเยซูประกาศข่าวประเสริฐให้เขาประกาศไปไม่ไปตำหนิเขา อ่ะข้อสี่สิบ
เพราะผู้ใดไม่เป็นฝ่ายต่อสู้เราผู้นั้นเป็นฝ่ายเราแล้ว
พระเยซูกำลังบอกว่าเขากับคุณเป็นฝ่ายเดียวกัน
อืม
เขากับคุณเนี่ยเป็นคริสเตียนทั้งคู่
คริสเตียนเหมือนกัน คริสเตียน
เขาเป็นผู้ที่รับพระคุณจากพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทั้งคู่ทั้งที่ได้รับพระคุณพระเจ้าแล้วเขาจะเรียนกับพระเยซูหรือไม่เรียนพระเยซูเขาก็เป็นคริสเตียนเขาได้รับความชอบธรรมแล้ว เห็นไหมต่างกันตรงที่การดำเนินชีวิตต่างกัน นะแต่ทำภารกิจเหมือนกันเอานะข้อสี่สิบเอ็ด
เพราะเราบอกความจริงแก่ท่านว่า ผู้ใดจะเอาน้ำถ้วยหนึ่งให้พวกท่านดื่ม เพราะท่านทั้งหลายเป็นฝ่ายพระคริสต์ผู้นั้นจะขาดบำเหน็จก็หามิได้
เห็นไหม นะ เพราะเราบอกความจริงกับท่านว่าผู้ใดจะเอาน้ำถ้วยหนึ่งนะให้พวกท่านดื่ม เพราะท่านทั้งหลายเป็นฝ่ายพระคริสต์ผู้นั้นจะขาดบำเหน็จก็หาไม่ได้ อันนี้พระองค์ยืนยันใช่ไหม ยืนยันถ้าเป็นฝ่ายของพระเยซูคริสต์แล้วใครปฏิบัติสาวกของพระองค์หรือปฏิบัติคริสเตียนนะจะไม่ขาดบำเหน็จเลย นะเหมือนกับปฏิบัติพระเยซูคริสต์ โอเคนะเพราะฉะนั้นพระเยซูกำลังบอกคริสเตียนที่เดินตามพระเยซูคริสต์ว่าอย่าไปตำหนิคริสเตียนที่ไม่ได้เดินตามพระเยซูคริสต์ โอเคนะ ให้เราปฏิบัติเขาด้วย
เดี๋ยวเขาก็เชื่อมาหาเรา
โอเคนะ หมายถึงว่าถึงแม้เขาจะ เอ่อไม่เข้าใจเหมือนเรานะ เราก็ควรจะปฏิบัติเขาด้วยควรจะรักเขาด้วย อย่าไปแยกพวก โอเคนะนี่คือความหมาย
ไม่ไม่ไม่อ๋อครับครับโอเค
พอเข้าใจยังนะไม่ใช่ว่าโอ้ยพวกนี้เขาไปเดินตามพระเยซูคริสต์อย่าไปคบกับมันอย่าไปอะไรมันไม่ใช่ นะถึงแม้เขาไม่เข้าใจพระคัมภีร์ถูกต้องเขาไปเดินตามบัญญัติเก่าก็คือเขาเป็นกระดูกแห้ง นะเราต้องปฏิบัติเขาเอาน้ำให้เขากินเผยพระเจ้าให้เขาฟัง
อืม
เขาเป็นเขาเป็นหว่างเขา
ใช่ไหมเออ
เขา
นะเขาเป็นกระดูกแห้ง
เขาเป็นหว่างเขาด้วย
เออเขาอยู่หว่างเขา
เขาอยู่หว่าง
เห็นไหมเพราะฉะนั้น ให้ทำหน้าที่
ปฏิบัติ
เผยพระวจนะให้เขาฟัง
เขา
กระดูกเขาจะได้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปปฏิบัติคริสเตียนกระดูกแห้งนะเผยพระวจนะเขาฟังนะจะขาดบำเหน็จก็หาไม่
อาเมน
โอเคไหมนี่คือความหมายที่ถูกต้องของพระคัมภีร์ดูแมทธิวบทที่สิบสามข้อสิบดูแมทธิวบทที่สิบสามข้อสิบ นะคุณจะได้เห็นว่าพระคัมภีร์เนี่ยพยายามพูดหลายตอนและให้เราเข้าใจ อ่านข้อสิบถ้าดูครับพร้อมแล้วก็เชิญอ่านข้อสิบ
หัวข้อด้วยไหมคะ
อ่าไม่ต้องอ่านหัวข้อตรงนี้ ความหมายเดียวกันอ่าอ่านหัวข้อด้วยก็ได้
จุดมุ่งหมายของคำอุปมา
หยุด พระเยซูได้พูดคำอุปมาเรื่องเมล็ดสี่ประเภท แต่ปรากฏมีคนไม่เข้าใจ ถ้าเราอ่านจากข้อห้าไล่ลงมาข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดเราจะเห็นว่าคนจำนวนมากได้มาฟัง พระวจนะพระเจ้าและเขาไม่เข้าใจเกิดอะไรขึ้นในข้อสิบเชิญอ่าน
ฝ่ายพวกสาวกจึงมาทูลพระองค์ว่า เหตุไฉนพระองค์ตรัสกับเขาเป็นคำอุปมา
หยุด พระเยซูบอกว่า สาวกมาถามพระเยซูว่าทำไมพระเยซูสอนพระคัมภีร์ทำไมไม่พูดตรงๆทำไมพูดเป็นคำอุปมา พูดเป็นคำอธิบายหรือขยายหรือหรือเปรียบเทียบคำพังเพย ใช่ไหม แปลว่าอะไร แปลว่าคริสเตียนเนี่ยเวลามาอ่านพระคัมภีร์มาฟังพระเยซูพูดมาฟังพระคัมภีร์แล้วมันจะเข้าใจเป็นอุปมา ก็เข้าใจภาษาหนังสือไง ซึ่งไม่ใช่ภาษาวิญญาณ โอเคนะอ่ะอ่านต่อข้อสิบเอ็ด
พระองค์ตรัสตอบเขาว่า ข้อความลับลึกแห่งแผ่นดินสวรรค์ทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายรู้ได้ แต่คนเหล่านั้นไม่โปรดให้รู้
หยุดเห็นไหม พระเยซูบอกข้อความล้ำลึกแห่งแผ่นดินสวรรค์หมายถึงความหมายแผ่นดินสวรรค์พี่บอกแล้วพระคัมภีร์เล่มนี้ถึงแผ่นดินสวรรค์ นะหรือเรื่องราวเกี่ยวพระเยซูหรือเรื่องราวเกี่ยวกับการเผยพระวิญญาณหรือเรื่องราวเกี่ยวกับคริสเตียนนั้นเป็นเรื่องล้ำลึก โปรดให้ท่านรู้ได้ทำไมโปรดท่านรู้ได้อะ เพราะท่านเรียนกับเราไง
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหมโปรดให้ท่านรู้ได้เพราะอะไรเพราะท่านเรียนกับเราท่านเรียกเราว่าอับราพระอาจารย์ เพราะอะไรโปรดท่านรู้ได้เพราะอะไรเพราะคุณเรียนกับเราจนเดินตามเราไง แต่พวกนั้นไม่อนุญาตให้รู้ เห็นไหมมีสองพวกอะไรเห็นไหม อ่านต่อนะด้วยแต่คนเหล่านั้นไม่โปรดให้รู้คนเหล่านั้นคือคนที่ใน มะระโกเมื่อกี้ไง ที่บอกว่ายอมบอกไปห้ามเขาอย่าประกาศอย่างนี้ เห็นไหมเพราะเขาไม่ได้ตามเรามา พระเยซูบอกอย่าไปห้ามเขา คนเหล่านั้นเราไม่อนุญาตให้รู้คนเหล่านั้นคือใครคนเหล่านั้นคือเมื่อมาอ่านพระคัมภีร์แล้วไม่เข้าใจปรูไปเรียนที่อื่นเลย
อืมใช่พอไม่รู้ก็
เห็นไหมจึงไปเรียนที่อื่นเลยถ้าเราอ่านมาแต่แรกๆนะจะรู้เลยคนเหล่านั้นเลยหายหมดเลย เฮ้ยอ่านพระคัมภีร์ไม่เข้าใจเว้ย
ใจไป
เข้าใจยากเรียนรัดดีกว่าไปเรียนปั๊บไปหาอาจารย์อธิบายดีกว่าไปซื้อหนังสือประกอบอ่านดีกว่าโอเคไหม
เลย
พระคัมภีร์บอกไม่อนุญาตคนเหล่านี้รู้ ข้อสิบสอง เชิญอ่าน
ด้วยว่าผู้ใดมีอยู่แล้ว จะเพิ่มเติมให้คนผู้นั้นมีเหลือเฟือ แต่ผู้ที่ไม่มีนั้น แม้ว่าซึ่งเขามีอยู่ จะต้องเอาไปจากเขา
เห็นไหม พระเยซูกำลังเปรียบที่ว่าคนที่เรียนพระเยซูเนี่ยเข้าใจแล้วจะเข้าใจขึ้นไปเรื่อยๆเลย
อืม
และคนที่ไม่ได้เรียนพระเยซูนะคนเหล่านั้นเนี่ยนะที่ไปเรียนที่อื่นไปเรียนตำราหรือว่าไปเรียนอะไรที่อื่นหรือไปซื้อหนังสือประกอบอ่ะนะยิ่งเรียนก็ยิ่งไม่รู้เรื่อง เห็นไหมเหมือนกับพี่เมื่อเช้าแบ่งปันจำได้ไหมเป็นคำบรรยายเมื่อเช้าใช่ไหม อาจารย์จะเทศจำนวนมากเลยฟังไปฟังมามันยังไม่รู้เรื่องเลย แต่มันมีแต่ความรู้ประวัติศาสตร์ความรู้อะไรเยอะแยะไปหมดเลย จำปีจำพศคศได้กษัตริย์องค์นั้นองค์นี้ไล่เป็นองค์องค์ได้เลยของโรมของที่ไหนไล่ได้หมดเลยแต่เรื่องความหมายชีวิตไม่รู้เลย นะโอเคนะเห็นไหมนี่ความหมายเดียวกัน อ่า <coughs> อ่านต่อข้อสิบสาม
เหตุ เหตุฉะนั้นเราจึงกล่าวแก่เขาเป็นคำอุปมา
เห็นไหมเพราะฉะนั้น เขามาอ่านพระคัมภีร์เมื่อไหร่นะเขาก็ไม่เข้าใจ
อืม
เขาไปเรียนเท่าไหร่เรียนพระคำเท่าไหร่เขาก็ไม่เข้าใจ อ่านต่อ
เพราะว่าถึงเขาเห็นก็เหมือนไม่เห็น ถึงได้ยินก็เหมือนไม่ได้ยิน และไม่เข้าใจ
เห็นไหม ยังไงยังไงก็ไม่เข้าใจ โอเคเอาแค่นี้พอแล้วเราอ่านต่อเสร็จพระองค์อธิบายต่อ เห็นไหมอ่ะแล้วมาดูต่อว่ามันเกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์บทไหนอีก ดูนะฟิลิปปีบทที่หนึ่ง ฟิลิปปีบทที่หนึ่ง อ่านี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยยุคพระเยซูแล้วดูมันมาเกิดขึ้นกับอาจารย์เปาโลแล้วอาจารย์เปาโลพูดยังไงฟิลิปปีบทที่หนึ่ง
สามร้อยสามร้อยเจ็ด ไม่อยู่ที่ สามร้อยเจ็ด
เจอยังถ้าเจอแล้วก็อ้อมดูเขาเจอแล้วนะ พร้อมแล้วก็อ่านข้อสิบห้า
ความจริงมีบางคนประกาศพระคริสต์ด้วยใจริษยาและทุ่มเถียงกัน
หยุดเห็นไหม ขยายใน มาระโก
อืม
นะเข้าไปประกาศพระคริสต์เข้าไปเข้าไปขับผีออกในนามพระเยซู เห็นไหม อาจารย์เปาโลบอกความจริงมีบางคนประกาศพระคริสต์ด้วยจิตใจริษยาและทุ่มเถียงกันขีดเส้นจิตใจริษยาและทุ่มเถียง แปลว่าแปลว่าอะไรประกาศด้วยเนื้อหนัง ใช่ไหมประกาศด้วยเนื้อหนัง <coughs> ไม่ได้เกิดประกาศจากพระวิญญาณ ไม่ได้ประกาศจากเกิดผลพระวิญญาณ นะหรือพูดง่ายๆคือประกาศด้วยศักยภาพของตัวเอง หรือพูดอีกมุมหนึ่งคือกำลังรับใช้พระเจ้าประกาศพระเจ้าด้วยศักยภาพของความรู้ที่ไปร่ำเรียนมา ที่ไม่ได้เดินตามพระเยซูไม่ได้เรียนกับพระเยซู เห็นยัง เพราะถ้าคุณเรียนพระเยซูนะพระองค์เป็นผู้ทำกิจครับคุณไม่ต้องทำครับ พระองค์ทำกิจผ่านคุณครับ ข้อสิบหก
ฝ่ายหนึ่งประกาศพระคริสต์ด้วยใจรัก
หยุดเห็นไหมมีสองพวก อีกพวกหนึ่งรับใช้พระเจ้าขับผีออกหรือประกาศพระคริสต์ด้วยด้วย ใจรักหมายถึงใจที่มีความรักหรือใจที่มีผลพระวิญญาณ โอเคนะ ที่พระเยซูห้ามคนเหล่าพวกนี้พวกนี้อย่าไปตำหนิอีกพวกหนึ่ง อ่านต่อ
โดยรู้แล้วว่าทรงตั้งข้าพเจ้าไว้ให้กล่าวแก้เพื่อข่าวประเสริฐนั้น
โยดอาจารย์เปาโลบอกนี่แหละเขาเป็นคนที่พระเจ้าตั้งเขาเพื่อให้ประกาศข่าวประเสริฐอย่างถูกต้อง นะไปกล่าวแก้ประกาศอย่างถูกต้องการที่ไปกล่าวแก้หมายถึงอะไรก็ไปเผยชนะให้กระดูกแห้งมันฟัง ไปเผยชนะให้กับคริสเตียนที่กำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ที่ไม่ได้เรียนพระเยซูให้เขาฟังเพื่อกระดูกเขาจะได้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก โอเคไหม อ่ะอ่านต่อ
แต่ฝ่ายหนึ่งประกาศด้วยการแข่งดีกัน
เห็นไหม อีกฝ่ายหนึ่งประกาศด้วยการแข่งดีกันจริงๆแล้วถ้าเรามาโยงกับบทเอเสเคียลไอ้กระดูกกุ๊กกิ๊กยังไม่รู้ยังตัวพวกนี้ยังไม่รู้เลยเขาเป็นกระดูกแห้งอ่ะ เห็นป่ะ
อืม
แสดงว่ามีคริสเตียนที่รับใช้พระเจ้าจริงจังกับพระเจ้ามากแต่ในสายตาพระเจ้าบอกเขาเป็นกระดูกแห้ง โอเคนะ
ไม่ใช่ด้วยใจสุจริต
เห็นไหมไม่ได้ประกาศมาจากการเติบโตจากพระวิญญาณ เห็นไหมพูดเรื่องเดียวเลยวันนี้พูดเรื่องเดียวเลย
จงใจจะเพิ่มความทุกข์ลำบากแก่ข้าพเจ้าในการถูกจำจอง
เห็นไหมอาจารย์เปาโลบอกได้ยินพวกนี้ประกาศแล้วกุ้มใจ กุ้มใจทุกข์ใจโอเคนะ เห็นไหมมาที่มาประกาศสิไอ้มารับเป็นคริสเตียนสินะมาสรรเสริญพระเจ้ามาร้องเพลงโอเคไหมมารับพระพรโอเคไหม แล้วจะชีวิตจะอย่างงู้นจะอย่างนี้สารพัดแต่ไม่ได้พูดเรื่องแผ่นดินพระเจ้าเลย เห็นไหมแล้วไม่ได้เกิดจากใจรักด้วยเกิดจากการแข่งกัน นะเพื่อจะสร้างผลงานขึ้นมา ด้วยเนื้อหนังทั้งสิ้น โอเคนะ
ถ้าเช่นนั้นจะแปลกอะไร แม้เขาจะประกาศพระคริสต์ด้วยประการใดก็ตาม จะเป็นด้วยการแกล้งทำก็ดี หรือด้วยใจจริงก็ดี แต่เขาก็ได้ประกาศพระคริสต์
หยุดเห็นไหม
อืม
จะเป็นเอ่อ ถ้าเช่นนั้นจะแปลกอะไรถ้าเขาจะประกาศพระคริสต์ด้วยประการใดก็ตามแปลว่าอะไรพระเยซูพูดใช่ไหม ปล่อยเขาเถอะ ใช่ไหม คำพูดเดียวกันพระเยซูใช่ไหมช่างเขาเถอะถ้าเขาไม่เป็นปฏิกเราเขาเป็นฝ่ายเรา
อืม
เห็นยัง
ใช่ใช่
แล้วคุณจะมั่นใจว่าคุณแปลพระคัมภีร์เปี้ยเลยไม่ผิดเลย เพราะว่าพระคัมภีร์แปลพระคัมภีร์
แต่เขา
แม้เขาจะประกาศพระคริสต์ด้วยประการใดก็ตามนะจะตามเรามาหรือไม่ตามเรามาก็ตามพระเยซูคิดว่าเขาก็เป็นฝ่ายเรา จะเป็นด้วยการแกล้งทำก็ดีหรือด้วยใจจริงก็ดีจะประกาศด้วยเนื้อหนัง หรือประกาศด้วยพระวิญญาณก็ดี นะ ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นประกาศข่าวประเสริฐทั้งสิ้น แต่เขาก็ได้ประกาศพระคริสต์ ในการนี้ทำให้ข้าพเจ้ามีความยินดี รู้ไหมคุณเข้าใจว่าแปลว่าอะไร เขาจะประกาศพระคริสต์ด้วยอะไรก็ตามด้วยเนื้อหนังหรือพระวิญญาณก็ตามข้าพเจ้าก็ยินดียินดีไงนะยินดีที่จะไปกล่าวแก้ไง
อ้าว
ใช่ไหม
เขาไม่อะไรอยากประกาศประกาศไป
ยินยินดีอะไรยินดีที่เขาเป็นคริสเตียน
หนูว่า
ยินดีที่เขาเป็นพวกเดียวกับเรา ตามมาระโกไง ยินดีที่จะเอาน้ำให้เขากิน
ยินดีที่เขา
ใช่ไหมไม่ใช่ยินดีให้กล่าวประกาศผิดๆไปเรื่อยๆไม่ใช่แต่ข้าพเจ้ายินดี
อืม ยินดี
ยินดีที่จะไปกล่าวแก้ ยินดีที่จะเอาพระวจนะไปให้กระดูกมันกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกให้มันกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก ใช่ไหมโอเคนะเอาละแค่นี้แหละนะ